เคยได้ยินไหม ห้ามเคาะช้อนกลางคืน ไม่งั้นผีจะมากินด้วย บางคนอาจคิดว่ามันก็แค่เรื่องขู่เด็ก แต่ถ้าวันนี้ผมเล่าให้คุณฟังว่าเคยเกิดอะไรขึ้นกับผมจริงๆ หลังจากที่ผมดื้อเคาะช้อนเล่นตอนดึก คุณอาจไม่กล้าลองทำเองอีกเลย ฟังให้จบนะ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องผีมั่วๆ ที่คนแก่เล่าเอามัน แต่มันมีเหตุผลว่าทำไมคนโบราณถึงห้าม และคุณจะตัดสินเองได้ ว่าจะลองเสี่ยง หรือจะหยุดแค่เสียงแกร่งๆบนโต๊ะอาหาร ผมโตมากับยาย ในบ้านไม้กลางทุ่งนา ไฟฟ้าก็มามาดับดับ บ้านใกล้ชิดกันไม่กี่หลัง ตอนเด็กผมซนมาก ยิ่งพวกความเชื่อแบบห้ามโน่นห้ามนี่ ยิ่งชอบลอง คืนหนึ่ง หลังจากกินข้าวเย็น ผมยังนั่งเล่นหน้าครัวกับเพื่อน บนโต๊ะยังมีถ้วยชามไม่เก็บ ผมเอาช้อนตักน้ำซุป แล้วก็เผลอเคาะขอบถ้วย แกรงแกรงเสียงมันก้องดี ผมเลยลองเคาะเล่นกับเพื่อนแบบจังหวะเพลง เพื่อนมันบอก เฮ้ย ห้ามเคาะ เดี๋ยวผีมา ผมขำ <laughs> ผีอะไร สมัยนี้ไฟก็มี ใครจะกลัว แล้วผมก็เคาะแรงกว่าเดิม เล่นเหมือนเคาะกลอง จนเสียงมันดังลอดออกไปนอกบ้าน แม่กับยายไม่อยู่ในครัวแล้ว ใครก็ไม่มาห้าม จนผมกับเพื่อนหัวเราะเหนื่อย ก็แยกย้ายไปนอน แต่พอตกดึก ประมาณตี 1ผมได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันอีก เกรงเกรงคราวนี้ผมไม่ได้ทำ มันดังมาจากหลังบ้าน ตอนแรกคิดว่าลมพัดหรือแมวคุ้ยของ แต่เสียงมันสม่ำเสมอ เหมือนมีคนเคาะจริงๆ ผมกับเพื่อนแอบมองผ่านหน้าต่าง เงาดำๆเหมือนคนยืนอยู่หลังครัวตรงโอ่งน้ำ แล้วเสียงเหมือนคนหัวเราะเบาๆ ดังมากับลม ผมรีบกระซิบเพื่อน พรุ่งนี้ไม่เล่นแล้ว แต่ไม่ทันแล้วคืนนั้น ผมป่วยทันที หนาวสะท้านแต่ไม่มีไข้ พอเช้ายายกลับมาเห็นสภาพผม ตัวเย็น เหงื่อซึม ลุกไม่ขึ้น ยายเรียกหมอผีแถวบ้านมาดู บอกเลย เมื่อคืนเด็กมันไปเรียกของ หมอผีเอาน้ำมนต์มาพรม บอกว่าโชคดีที่วิญญาณยังไม่ได้เอาแรงไปหมด คืนนั้นผมไม่กล้าเคาะอะไรอีกเลย และตั้งแต่วันนั้น ผมเชื่อเต็มหัวใจว่า เสียงช้อนกลางคืนมันไม่ใช่แค่เสียง บางคนอาจคิดว่าความเชื่อนี้งมงาย แต่ถ้าอยู่บ้านนอกจะเข้าใจว่ามันฝังในวิถีชีวิต ในสมัยก่อน ทุกบ้านจะมีพิธีเลี้ยงผีหรือส่งผีอยู่บ่อยๆ เวลาเรียกผีมากินของเซ่น จะใช้เสียงเคาะคัน เคาะหม้อ เคาะโตก เป็นสัญญาณเรียกวิญญาณ เชื่อกันว่า ผีไม่ได้มีหูเหมือนคน ต้องเรียกด้วยเสียงโลหะกระทบกัน เสียงช้อน เสียงขัน คือรหัสให้วิญญาณรู้ว่ามีอาหารรออยู่ ใครเคาะก็เหมือนบอกมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีของจริงให้กิน ของจะเอาอย่างอื่นแทน บางบ้านเชื่อว่า ผีจะเอาแรงคน เอาอายุคน หรือเอาวิญญาณไปแทนสำรับที่ไม่ได้จัดไว้จริงๆ พอโตขึ้น ถึงจะเข้าใจอีกมุมว่า จริงๆ แล้วเสียงเคาะ มันคือเรื่องมารยาทในบ้าน คนสมัยก่อนถือว่าอาหารคือของมีค่า ต้องเคารพการเคาะจาน เคาะถ้วย เท่ากับเล่นกับของกิน ไม่เคารพสำรับ ผู้ใหญ่ดุยังไงเด็กก็ไม่เชื่อ ก็เลยมีเรื่องผี มีเรื่องของ มีเสียงวิญญาณมาเป็นเครื่องขู่ ให้เด็กยอมเชื่อ ถามว่าจริงไหม หลายบ้านจะตอบว่า ไม่อยากรู้ ลองทำก็ได้ถ้ากล้า ถึงวันนี้ บ้านผมไม่มีใครเคาะอะไรเล่นตอนกลางคืนอีกเลย ขนาดตอนล้างจาน ถ้าทำช้อนตกยังขอโทษในใจ บางคนบอกว่า เรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริง แต่ผมตอบได้คำเดียวว่า ถ้าคุณมั่นใจว่าเสียงที่คุณเรียกออกไป จะไม่มีใครตอบกลับมา ก็ลองเคาะดูคืนนี้สิ